บันทึกภาพร่วมกันในวันประกาศผล
หลักการทั่วไปของการป้องกันอันตรายนะครับ วิธีดำเนินการจัดทำป้ายเตือนติดไว้หน้าบ้าน บันทึกผลการทดลองตามตารางนี้เลยนะครับ
อันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
กำลังรออยู่ว่าจะเข้า meeting เมื่อไหร่
เข้า meeting ของ Zoom นะ คือลองวันนี้ซ้อมเข้าห้องสอบ ซ้อมเฉยๆ
เดี๋ยว
ข้อที่ 1 หากเราจมน้ำสมองของเราจะขาดออกซิเจนได้นานกี่นาที คลิก
คลิกพี่เมฆข้อหนึ่ง
กระดาษคำตอบ Google Form
คลิกก่อน
เพื่อคลิกกระดาษคำตอบ Google Form
จำเป็นข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ก็ตอบ
2 นาที
ปึ๊บ แล้วก็
4 นาทีไหม
ค่ะตอนนี้เวลาก็
ทวนเนื้อหา นี่เราก็รอกัน
รอสอบจริงแล้วจ้า
สอบผ่านซูม บรรยากาศ
การเรียนรู้ครับ อยากให้เด็กๆรู้ว่าการเรียนรู้ของเด็กๆเนี่ยสามารถทำให้มันสนุกได้ วันนี้เด็กๆได้ค้นคว้าหาความรู้มา1 เดือนกว่าแล้วนะฮะ
และเนื้อหาที่เกี่ยวข้องสำหรับระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ข้อที่ 1 ข้อ 1 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับไวรัส A เป็นสิ่งมีชีวิต B เป็นสิ่งไม่มีชีวิต C มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ดี
ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับไวรัส A เป็นสิ่งมีชีวิต B เป็นสิ่งไม่มีชีวิต C มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
กรอกข้อมูล
น้องๆ ดาวน์โหลดกระดาษคำตอบจากช่องแชทได้เลยค่ะ
อีเมล นั่นขึ้นแล้ว โอเค
ข้อนี้ให้เวลา
ข้อหนึ่ง
2 นาทีนะคะน้องๆ ค่อยๆ เติมอีเมล เติมเลขที่นั่ง
ค่ะ
ชื่อ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มจับเวลาให้เวลา 2 นาทีนะคะ
ทำไปแล้ว ไม่เป็นไรลูกกดกลับมาหน้าปกติ เพิ่งจะเริ่มจับแต่พี่เมฆกรอกเร็วไงเมื่อกี้
สิ่งใดสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้
ข้อ 37 ข้อใดคือของเล่นประเภทสารพิษ หมดเวลาส่งกระดาษคำตอบค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชีวินเทวรัตน์อยู่ชั้นป.3/1 โรงเรียนหลวงคูวิทยาอายุ 9 ปีครับ
จำได้ไหมเนี่ยว่าส่งคลิปมาอันเนี้ยส่งคลิปอะไรมาให้พวกพี่ดู
ส่งคลิปการป้องกันการลืมหยิบแมสครับ
เนี่ยพี่จำได้ว่าในคลิปเนี่ยน้องเหนือเมฆอะวิ่งกลับเข้ามา กลับเข้าบ้านใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ให้ผ่านเหรอขับมาหยิบนะ
แต่ว่าคือนับว่าออกจากบ้านแล้วไงครับ
อ๋อก็คือไม่นับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีมากๆเลยนะชอบคลิปมากเลย
เพราะอะไรอาชวินถึงตั้งโจทย์เรื่องการลืมแมสนี้ครับ
เพราะว่า บางทีเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอกครับบางทีเราอาจจะแบบไปสนใจสิ่งอื่นๆ แล้วก็ลืมหยิบแมสได้ครับ
น้องอาชวิน P04 ใช่ไหมคะ
กด
ค่ะเชิญน้องอาชวินนะคะ ลูกปลามาอีกแล้ว
ตู้ปลามาอีกแล้วอันมิวสิ อ่ะ
พูดได้เลย
อันมิวอ่ะ
ผมดีใจมากครับที่ได้เข้าร่วมโครงการ ถ้ามีโครงการอะไรอีกผมอยาก มาทำอีกครับ
พี่นะคะ
ขอบคุณพี่ๆมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ